หนึ่งธันวา เขาบอกว่าคน Canadian เนี่ยนะ ก็สั่งได้ แต่จะต้องเพิ่มเงิน สาม ดอลลาร์ ถ้าคนแคนาดาจะสั่งสั่งได้ แต่ขอให้เพิ่มเงิน สาม ดอลลาร์นะสำหรับการจัดส่ง for shipping การจัดส่ง อะไรอีก offer not available for resident outside คนที่อยู่นอกอเมริกาเหนือไปเนี่ยนะ ไม่ได้นะ เราจะไม่จัดส่งให้ ดังนั้นคนอเมริกาก็ได้ คนอเมริกาเหนือก็ได้ คนที่อยู่ Canadian ก็ได้ สรุปว่าขายอะไร ให้อะไรฟรีสรุป แมว ตอบแล้วนะ เรียบร้อย เอาอีกสักอันไหม ลองอีกสักอันไหม เอาที่ดูยากๆหน่อยละกัน อ่ะ ไม่ยากหรอกอันนี้ ข้อ ยี่สิบห้า ครับ ข้อ ยี่สิบห้า อ่ะ เริ่มช่วยกันนะ Many natural fruit juice แปลว่าอะไร ได้คำไหน fruit แปลว่า ผลไม้ fruit juice แปลว่า น้ำผลไม้อะพอได้ น้ำผลไม้นี้ with no add sugar contain more total sugar than fruit drink โอ้ยตายแล้ว ได้เป็นสับๆเลยค่ะ แต่รวมไม่ได้ค่ะ น้ำผลไม้ no แปลว่าอะไร ไม่อะไร ไม่ใส่น้ำตาล เนาะ more total sugar than fruit drink which have had sugar add วายไม่รู้ รู้แค่อย่างเดียวว่าตอนนี้รู้แค่ น้ำผลไม้นี้ ไม่ใส่น้ำตาล แต่ว่ามันหวานจากไหนเนี่ย หวานจากผลไม้ของมันเอง ถึงไหนถึงไหน Cow and breast milk contain a sugar called lactose Cow แปลว่า วัว วัวก็มาว่ะ วัวอะไรไม่รู้ แล้วก็มีอะไรอีก นมเดาที่ รวมกันเป็น เออ เดาว่านมวัว นมวัว a sugar call call lactose รู้จักแลคโตสเปล่า ไม่รู้อ่ะ นมวัวอะไรไม่รู้อ่ะแลคโตส แล้วเขาบอกว่าแต่ but ได้เนาะ but this does not seem to cause as much tooth decay as sucrose มีซูโครสมีแลคโตส ไปกันใหญ่แล้วทีนี้ ไม่รู้อ่ะ รู้ว่านมน้ำผลไม้เป็นเป็นไง ไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็มีนมนมวัว เราอะไรไม่รู้อะไรเนี่ย นมวัวอะไร เราเรียกว่าแลคโตส แล้วก็ไม่อะไรไม่รู้ซูโครสอีกตาย ซีแน่คราวนี้ ชีวิต ข้อยี่สิบห้าเขาถามว่า คุณเนี่ยได้เรียนรู้อะไรจาก passage นี้ ได้รู้จักน้ำผลไม้ไม่ใส่น้ำตาล และนมที่มีชื่อว่าแลคโตส และมีอะไรไม่รู้ซูโครสเกี่ยวกับอะไรด้วยรู้ไหมอันนี้ ฟันด้วย เกี่ยวกับฟันด้วย ฟันสัมพันธ์กับแลคโตสหรือซูโครสฟันเนี่ย ฟันสัมพันธ์กับแลคโตสหรือซูโครส ฟันอยู่ใกล้อันไหนเล่าซูโครสนะ เริ่ม ถามว่าคุณได้เรียนรู้อะไร ข้อหนึ่ง น้ำผลไม้ มีน้ำตาลใส่ใช่ไหม ไม่ใช่ เพราะท่องอยู่ตลอดเวลาว่า ไม่ใส่ Natural fruit juice contain both lactose และ sucrose ใช่ไหม น้ำผลไม้เรามีไหมเนี่ยอะไรเนี่ยแลคโตสอยู่ในน้ำผลไม้ไหม อะไรอยู่ในแลคโตสอยู่ในไหน เพราะฉะนั้นแลคโตสอยู่ในน้ำผลไม้ไหม ไม่ใช่ โอเคปะเห็นไหมเนี่ยแลคโตสสามารถพบได้ในนมใช่ไหม ใช่เก็บไว้ และฟันอะไรไม่รู้ มาจากแลคโตสใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ฟันอะไรไม่รู้ มันมาจากแลคโตสใช่ไม่ใช่ มันมาจากอะไร ตอบข้อ เลิศ ต่อไป the word this เมื่อกี้เขาถามว่าอีคำว่า this เนี่ย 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 this เนี่ย เนี่ย คืออะไร เดานะ this คืออะไรนะ Sucrose milk lactose หรือ sugar เอาละวะ อยู่ใกล้แล้วก็วันนั้นเนี่ย นม เราเนี่ยเรียกว่า แลคโตสแต่มันเนี่ยไม่ได้เป็นสาเหตุทำให้ฟันผุเหมือนกับซูโครสหรอก สรุปว่า อี ดี นี่คืออะไร อะไรนะคะ แลคโตส ตอบข้อ สาม อ่ะ แปลที่ถูกต้องก่อน เขาบอกว่าน้ำผลไม้ มันเนี่ยไม่ได้มีน้ำตาลที่มีส่วนผสมเข้ามานะ ส่วนนมวัวมีส่วนผสมของน้ำตาลที่เรียกว่าน้ำตาลแลคโตส แต่น้ำตาลแลคโตสนี้ไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฟันผุเหมือนกับซูโครส แปลว่าอะไรทำให้เกิดฟันผุ ซูโครสทำให้เกิดฟันผุ โอเคปะพอยัง เอาอีกไหม เอาอีกสักอันหนึ่งจัดไป อ่ะ อันนี้ดีกว่า ข้อ ยี่สิบสามจ้ะ เริ่มสนุกละเซสนุกเพราะอะไร ไม่ต้องแปล เลิศ อ่ะ Food and Hotel Thailand สองพันแปด แปลได้ไหม ได้สิ แปลว่าอะไร อาหารและโรงแรมในประเทศไทยปี สองพันแปด Not to be missed เอาแล้วเว้ย มาถึงก็เอาแล้วเว้ย not ได้ไหม not อะไร ไม่นี่คืออะไร ได้หรือไม่ได้ ได้แปลว่าอ้าวสรุปได้หรือไม่ได้ ไม่ ไม่อะไรไม่รู้ ไปเรื่อยๆ by professional professional แปลว่า ก็สมมติว่าแปลว่า professional ก็แล้วกัน โหไอ้นี่ professional เดาเอาเนี่ย in the hotel bakery โอ้โห แปลว่าอะไร เนี่ย โดย professional เนี่ย ที่โรงแรมเลยนะ เบเกอรี่เลยนะ restaurant ด้วยนะ food service ด้วยนะ ไม่รู้อ่ะ equipment เนี่ยนะ ไม่ได้แน่นอน ค้างมั้งวะ ไม่ได้ equipment อะไร equipment Supply แน่นอนไม่ได้ And service ได้เปล่า บริการดีมาก Industry แน่นอน โอ้มีคนได้นะ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ สรุปเรารู้แล้วว่า อาหารและโรงแรมในประเทศไทย ไม่อะไรไม่รู้โดย professional ในโรงแรมนะ ที่ให้บริการอ่าแปลได้ด้วยเว้ย เก่งว่ะ ตัดทิ้งเยอะมากอะสุด ๆ ไปเลย ต่อไป The sixteen ได้นะ สิบหก อะไรไม่รู้ Annual International Hotel Exhibition Exhibition แปลว่า ไม่ได้เคยแต่ได้ยิน ถูกปะเคยแต่ได้ยิน exhibition exhibition อะไรวะ exhibition แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร สิบเจ็ดถึงยี่สิบ September สองพันสิบแปด at BITEC Exhibition พอได้ยัง พอได้ยัง BITEC Exhibition Center น่าจะเกี่ยวกับอะไร เออ อะไรที่มันจัดแสดงอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่ไบเทคอะเนาะไบเทคบางนานะ กรุงเทพ for more information เขาบอกว่าติดต่อได้เลย หกหก ไปเรื่อย ๆ เลย ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา จันทร์ถึงศุกร์เขาถามเลยว่า who should attend ใครที่เข้าประชุมได้ ใครที่ไปเข้าที่เนี่ย งานเนี้ยได้ อีเวนต์เนี้ยได้ just hotel staff in Bangkok just hotel staff พวกพนักงานของโรงแรม เจ้าหน้าที่โรงแรมในกรุงเทพ ถูกไหม นี่ อันนี้ถามจากประสบการณ์นะ เวลาเขาจัดอะไรที่ไบเทคเนี่ย เขาต้องการให้คนไปปะไปเนาะ ข้อหนึ่งบอกเขาถามว่าใครที่ไปได้ เอาแต่staff ของโรงแรมไป ถูกไหม เนี่ยเหมือนมางานเนี้ย เอาแต่คนที่อยู่หอเนี่ย แฟลตของจันเนี่ย เอาไหมที่นี่เอาไหมไม่เอาหนึ่งของมาจากอะไรนครนะ ใช่ไหมอะนครไหมนครพนม นครศรีธรรมราชนะจำได้นะ สรุปข้อหนึ่งไม่ใช่นะ ข้อสอง domestic and off อะไรเนี่ย overseas hotel personnel อันนี้ใครไปต่างประเทศ ไปขึ้นเครื่องบินก็จะรู้อันนี้ domestic and overseas แต่ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ไม่รู้ domestic เนี่ย โรงแรมเนี่ย อะไรไม่รู้เนี่ย domestic personal เนี่ย คนอะไรไม่รู้ ข้อ สาม only เห็นคำว่า only ไม่ต้องกาเลย มันแปลว่าอะไร only อะไรนะ เท่านั้น มีแต่อันนี้เท่านั้น ใช่ไหม เขาต้องการเปิดกว้างถูกเปล่า จะมีคำว่าเท่านั้นไม่ได้ไม่เอา ตลก Hotel staff มาอีกแล้ว staff เอาไหม ไม่เอาตอบเลยข้อ สอง domestic แปลว่าโรงแรมทั้งในประเทศและโรงแรม overseas โรงแรมในต่างประเทศ ก็เอา ใครก็ได้มา มันเป็นงานเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับ equipment แปลว่าวัสดุอุปกรณ์ ในการทำครัวทำอาหารทั้งหลายทั้งแหล่เขาจัดเป็น exhibition ก็คือเป็นนิทรรศการเป็นงานจัดใน hall ต้องการให้คนมาเยอะๆ นะ ที่เหลือกลับไปทำเองนะ มันมีไม่เหลืออีกไม่กี่ข้อแล้ว เผื่อว่าเขาจะทำอะไรต่อ เนาะเดี๋ยวก่อนจะเลิกสี่โมงแล้วเนาะก่อนจะเลิก อวยพรกันก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่มาแล้ว แต่อาจจะแอบมาดูเนาะว่า คณิตศาสตร์ เก่งกันนะ สุดท้ายนะ ขอให้สิ่งที่อ่านไปนะครับ ประสบความสำเร็จ อ่านอะไรก็ขอให้ออกแบบนั้นนะครับ และใช้สติเยอะๆ ในการทำข้อสอบไม่ต้องรน แล้วทุกคนก็จะได้ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ ให้ถือคติแบบนี้ว่า ไม่มีใครได้ทุกอย่างดั่งใจคิด สิ้นชีวิตจะเอาของไปกองไหน ต้องได้บ้างเสียบ้าง ปนกันไป จงภูมิใจแค่ได้เกิดมาเป็นคน ขอบคุณครับ